อีนี่แกเป็นใครเนี่ย
อย่าเข้ามาใกล้ผู้ชายนะออกไป
เออ ใจเย็นนะครับผมมิ้วคนที่จะไปแต่งงานกับคุณบีมไหมครับ
นี่แกคนที่สามีฉันมั่นหมายไว้จะให้มาแต่งงานกับลูกสาวฉันงั้นเหรอ
ใช่ครับ
คุณแม่แต่คุณแม่บอกว่าเจ้าบ่าวของหนูเขาเป็นคนรวยไม่ใช่เหรอคะ
แต่ก่อนผมรวยครับ แต่ตอนนี้ครอบครัวผมล้มละลายก็เลยอยู่ในสภาพแบบนี้แหละครับ
ถ้างั้นการมั่นหมายตั้งแต่ตอนเด็กก็ถือว่าเป็นโมฆะ ฉันไม่ยอมให้ลูกสาวของฉันแต่งงานกับคนจรจัดกระจอกกระจอกอย่างแกหรอก
อะไรเนี่ย นี่คุณตาบอดเหรอ
ค่ะ งั้นเรามาแต่งงานตามที่สัญญากันนะคะ นะคะคุณเดียว
เฮ้ยอย่ามาโดนตัวฉัน ฉันอยากได้ภรรยาไม่ใช่ภาระอย่างแก คนตาบอด เสียเวลาจริงๆเลย ยายบอดเลย
บีมดูคู่เดทของยายออมสิ
ค่ะคุณแม่
เดี๋ยวก่อนครับคุณป้าครับ
ไป
คุณคะ ไม่ต้องผิดหวังไปนะคะฉันเพียบพร้อมทุกอย่าง
หมายความว่า
นี่ค่ะ
นี่สิต้องลูกสาวของฉันถึงจะคู่ควรกับคุณ
แต่งงานกับผมนะครับ
ค่ะ
ป้า ป้าอยู่ไหนคะ ป้า โอ๊ย
คุณ เป็นแล้วไหมครับ
ป้า ป้าอยู่ไหน ป้า เกิดอะไรขึ้นเหรอคะคุณ
เขาโยนเสื้อผ้าคุณทิ้งครับ
ป้า
ฉันอุตส่าห์ทิ้งมันไว้ข้างนอกแกยังพามันกลับมาอีก
ผู้หญิงคนนี้เขาไม่ใช่ผักใช่ปลานะครับที่จะทิ้งขว้างเขาแบบนี้ ผมรู้ว่าคุณใจดำ แต่ไม่คิดว่าใจคุณมันจะดำขนาดนี้
หยุดนะแกไม่มีสิทธิ์มาว่าฉันแบบนี้ออมแกออกไปไกลๆบ้านฉันเดี๋ยวนี้
ป้าคะ อย่าไล่หนูออกเลยนะคะ หนูไม่รู้ว่าหนูจะไปอยู่ที่ไหน
<laughs> อยู่ที่ไหน แกก็ไปอยู่กับไอ้เจ้าบ่าวถุงดำของแกสิ
เจ้าบ่าวถุงดำ คืออะไรคะป้า
อ๋อ ลืมไปว่าแกตาบอด ไอ้ผู้ชายที่ยืนข้างๆแกมันใส่ถุงดำมานัดเดทกับหนูบีม
ป้าคะ อย่าทำแบบนี้เลย ให้ออมอยู่บ้านหลังนี้กับป้านะคะ
<laughs> แกจะมาอยู่ได้ยังไงในเมื่อบ้านหลังนี้ฉันจะปล่อยให้ธนาคารยึดแล้ว หลังจากที่ลูกสาวฉันแต่งงานฉันก็จะย้ายไปอยู่บ้านท่านเจ้าสัว ที่คุณเดี่ยวเป็นผู้จัดการดูแลอยู่ตอนนี้ และอีกอย่างหนึ่งนะ เขาก็ให้คุณเดี่ยวอยู่ฟรีกินฟรีพวกฉันก็พลอยสบายไปด้วย
แล้วฉันจะไปอยู่ไหน
นี่น้ำครับ
ขอบคุณค่ะ
ปากเปื้อนหมดแล้วคุณ เดี๋ยวผมเช็ดให้นะ เป็นไงครับสบายใจขึ้นหรือยัง
ค่ะ ขอบคุณคุณมากๆเลยนะคะ ที่คอยอยู่เคียงข้างฉันในเวลาแบบนี้
ไม่เป็นไรครับ แล้วต่อจากนี้คุณจะไปอยู่ที่ไหนเหรอครับ
ออมก็ยังไม่รู้เหมือนกันค่ะ
คุณออมครับ
คะ
แต่งงานกับผมนะครับ
คุณมิ้ว คุณพูดอะไรออกมา รู้ตัวหรือเปล่าคะ
รู้ตัวสิครับ
แล้ว คุณไม่รังเกียจฉันเหรอคะ ที่ฉันตาบอดแบบนี้
ไม่รังเกียจเลยครับ แล้วคุณออมนะครับ รังเกียจผมหรือเปล่า ถ้าผมไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิด
ไม่ว่าคุณจะเป็นยังไง ออมก็ไม่รังเกียจค่ะ
เราสองคนจะร่วมกันฝ่าฟันอุปสรรค และจะเป็นกำลังใจให้กันและกันตลอดไปนะครับ
ค่ะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you.
สุขสันต์วันเกิดนะคะคุณแม่ มีความสุขมากๆนะคะ
อธิษฐานเลยครับคุณแม่
จ้า ขอบคุณลูกทั้งสองคนมากนะที่จัดงานวันเกิดให้แม่
ไม่เป็นไรครับคุณแม่
เออเดียว
ครับ
ตั้งแต่แม่มาอยู่ที่บ้านหลังนี้แม่ยังไม่เคยเห็นเจ้าของบ้านสักครั้งเลยนะลูก
นั่นสิ อยู่มาเป็นปีแล้วบีมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะเดียว
ท่านไม่ค่อยว่างหรอกครับ คนรวยก็แบบนี้แหละ เวลาก็เป็นเงินเป็นทองไปหมด
แบบนี้ก็ดีนะคะ ได้อยู่ฟรีกินฟรีด้วย ดีจะตาย
จริงลูก
งั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะครับ
จ้า
คุณแม่ไปกินเค้กดีกว่าค่ะ
ไปไป อร่อยไหมบีม
อร่อยมากๆเลยค่ะคุณแม่
นี่แกเป็นใครเนี่ย บุกรุกบ้านคนอื่นเขาเดี๋ยวฉันแจ้งตำรวจจับเลยออกไป
นี่ลุงมาผิดบ้านหรือเปล่านี่มันบ้านสามีฉันถ้าจะมาศาลาวัดไปอีกซอยหนึ่งนู่น
และนี่พวกคุณอยู่นี่กันนานแล้วเหรอ
ถามทำไมฉันกับลูกสาวอยู่บ้านหลังนี้มาเป็นปีแล้ว ว่าแต่แกเถอะจะออกไปดีๆหรือจะให้ฉันจับโยนออกไป
ก็จับโยนสิ
หืมท้าฉันเหรอ เดี๋ยวมาพอดีเลยลูกช่วยกันจับตาแก่นี่โยนออกไปสิ
ตาแก่ ใคร
ก็ตาแก่ที่ยืนอยู่ตรงนี้ยังไงคะเดียว
จะจับฉันโยนออกไปเหรอ มาเดี่ยว
ไม่กล้าครับท่านเจ้าสัว
ท่านเจ้าสัว
สวัสดีค่ะท่านเจ้าของบ้าน
สวัสดีค่ะ
เมื่อกี้ไล่ฉันยังกับหมูกับหมา ตอนนี้ละมือไม้อ่อนเลยนะ
ขอโทษค่ะ
เอ่อ ไม่ทราบว่าที่ท่านเจ้าสัวมาที่นี่จะใช้บ้านหลังนี้รับแขกเหรอครับ
ไม่ใช่หรอก ที่ฉันมาที่นี่เพราะฉันจะมาบอกว่าบ้านหลังนี้ฉันขายให้เจ้าของใหม่ไปแล้ว
ฮะ ขายแล้ว
ใช่ แล้วตอนนี้เขาก็กำลังจะเข้ามาดูบ้านด้วย
เดี๋ยวแล้วแบบนี้เจ้าของบ้านคนใหม่เขาจะไล่เดียวออกไปหรือเปล่าอ่ะ
นั่นน่ะสิพวกเราไม่มีบ้านอยู่นะเดียว
คงไม่หรอก เพราะยังไงเจ้าของใหม่ก็ต้องจ้างคนดูแลบ้านอยู่แล้ว ยิ่งเก่งๆหล่อๆอย่างเดียวด้วย หายาก เออท่านครับ เจ้าของบ้านคนใหม่เขาเป็นใครเหรอครับ
เขาชื่อคุณจิรายุ ส่วนภรรยาเขาชื่อคุณออมสิน
คุณแม่คุณออมสินคุณคุณไหมคะ
คุ้น จิรายุก็คุ้นคุ้น หรือว่า
อ้าวคุณออมสินคุณจิรายุเชิญครับ
เป็นอย่างที่เราคิดจริงๆด้วยบีม
สวัสดีค่ะป้า
นี่ นี่เธอมองเห็นแล้วเหรอออม
เห็นแล้วค่ะ สามีหนูพาไปรักษาที่เมืองนอกมา
พาไปรักษาที่เมืองนอก แถมยังซื้อบ้านหลังนี้ นี่นายมีตังค์เหรอเนี่ย
จริงๆตอนนั้น ผมแค่อยากพิสูจน์ ว่าคู่หมั้นในวัยเด็กของผมจะเหมาะสมเป็นภรรยาของผมหรือเปล่า ผมก็เลยต้องปลอมตัวอย่างที่พวกคุณเห็นนั่นแหละ
เออแล้วไม่ทราบว่าคุณมิ้วกับคุณออมจะจ้างผมทำงานต่อหรือเปล่าครับ
คงไม่จ้างแล้วล่ะครับ และผม ก็ขอเชิญพวกคุณออกจากบ้านผมด้วยนะครับ เชิญครับ
แล้วแบบนี้จะไปอยู่ที่ไหนแล้วเนี่ย มีมีเพื่อนไหมไปขอเขาอยู่
ไม่มี มีไม่มีเพื่อนคบเลยสักคน คุณแม่คะไปอยู่ไหนนี่คะ ไปอยู่วัดก็ได้ลูก
จำไว้นะคะ เราทุกคนล้วนมีคุณค่าเสมอ จงไปอยู่ในที่ที่มีคนมองเห็นคุณค่าในตัวเรา แล้วชีวิตจะมีความสุขนะคะ
เอ้ย
รองเท้าคู่ใหม่ของฉัน
เออหนูป้าขอโทษจ้ะป้าไม่ได้ตั้งใจป้ารีบเก็บร้านไปหน่อย
จะรีบไปไหนป้า จะรีบเก็บผักเก็บหญ้าไปให้สัตว์สี่ขากลางนากินหรือไง
หนูทำไมพูดจาแบบนี้หยาบคายมากเลยนะลูก
ฉันหยาบได้มากกว่านี้อีกค่ะป้า
วันนี้ขอให้คุณวันกับท่านประธานเลือกบริษัทเราด้วยเถอะ โอ๊ย อะไรเนี่ย ใครมันกล้ามาแกล้งเราได้แต่เช้าเลยเฮ้ย วันนี้มาเสนองานจะสู้ได้แต่หัววันไม่ได้นะ
ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของเราได้เถิด พ่อจ๊ะ หนูจะเสนองานเพื่อเป็นของขวัญให้พ่อนะ กล่ำปี ของใครอ่ะ หล่นมาจากสวรรค์เหรอ อุ้ยไม่น่าใช่ ของคุณป้าคนนั้นเหรอ ป้าคะอย่าเพิ่งไปค่ะ
ว่าไงจ๊ะหนู
เอ่อ กะหล่ำปีหัวนี้ใช่ของป้าหรือเปล่าคะ
อ๋อใช่จ้ะของป้าเองแต่ป้าไม่เอาแล้วหนูเอาไปเถอะ
ไม่เป็นไรค่ะป้าป้าเก็บไปเถอะของซื้อของขายจะเอามาให้ได้ยังไง
ให้ได้สิเพราะป้าตั้งใจจะให้อยู่แล้ว ป้าไปก่อนนะวันนี้ป้ารีบ
เออ ขอบคุณนะคะป้า ฉันรู้นะคะว่าคุณจะทำอะไร มุกกลเก่ามันใช้ไม่ได้ผลแล้วค่ะ
<laughs> โตจนป่านนี้แล้วเล่นเป็นเด็กสิบขวบ <sighs> นายฉันว่าก่อนที่นายจะมาเสนองานฉันว่านายไปเสนออาจารย์ให้สอนวิธีการวางตัวในสังคมดีกว่าไหมจ๊ะ ยิ้มอะไรไม่ทราบจ๊ะตลกเหรอ
เปล่าค่ะ
นี่เธอ เธอก็มาเสนองานที่บริษัท แอล เค ที เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ พวกคุณก็ด้วยใช่ไหมคะ
ก็ใช่สิ ทำไม กลัวแพ้เหรอ แต่ถ้าเธอจะกลัวก็ไม่แปลกนะ เพราะสภาพอย่างเธอมาเสนองานแข่งกับฉัน ดูก็รู้แล้วว่าใครจะได้
ก็จริงอย่างที่นายว่านะ ความเป็นไปได้ในการได้งานในครั้งนี้ก็มีแค่บริษัทฉันแล้วก็บริษัทนายส่วนบริษัทอื่นที่ดูกระจอกกระจอก น่าจะตกรอบตั้งแต่ยังไม่ทันเริ่มเสนอ
พวกคุณรู้อะไรไหมคะ การมั่นใจมันไม่ใช่เรื่องที่ผิด แต่อย่ามั่นเกิน พวกคุณจะรู้สึกชนะ ไม่มีใครว่า แต่อย่าพูดทับถมคนอื่น เพราะมันดูไม่ professional
นี่เธอเธอกล้าว่าฉันเหรอฉันฝนมือตบ ซี วี เอ็ม เลยนะ
ให้ผมโบกสักทีก็ได้นะคุณ เพราะดูท่าทางแม่นี่จะชอบแกว่งปากหาเสี้ยน
กล้าก็ลองสิคะ ฉันสวนกลับแน่ สมัยนี้มันหมดยุคที่จะต้องยอมคนแล้วนะคะ ใครดีใส่ฉัน ฉันก็ดีด้วย ใครแย่ใส่ฉัน ฉันก็ไม่ยอมนะคะ
หืมนี่แก
อ้าวหนูเจอกันอีกแล้ว
อ้าว ป้า
เฮ้ยนี่ยายป้าเมื่อเช้านี้นี่ ทำกระหล่ำปีตกใส่ฉันยังไม่พอยังจะกล้ามาให้ฉันเห็นหน้าอีกเหรอ
กะหล่ำปลี อ๋อ ไอ้ที่ลอยมาใส่หัวฉันเมื่อเช้าฝีมือป้าเหรอ
เออ ไม่ใช่นะจ๊ะ
ฝีมือป้าคนนี้แหละนาย เป็นคนแก่ยังไม่พอชอบทำตัวขวางโลกทำให้คนอื่นเดือดร้อนเป็นภาระสังคม แล้วนี่ป้าจะมาเอาอะไรอีกคะ
นี่พวกคุณคะพูดจากับป้าเขาดีๆหน่อยสิคะพูดจากับผู้ใหญ่อะรู้จักไหมคะ
รู้จักแต่ไม่ทำ
เอาละจ้ะถ้าพวกหนูยังโกรธเรื่องนั้นป้าขอโทษแล้วกัน แต่ถ้ามันเป็นเรื่องร้ายแรงป้าจะชดใช้ให้
ชดใช้ชดใช้ยังไงป้า สภาพอย่างป้าขายผักวันวันหนึ่งได้ถึงสองร้อยหรือเปล่าเหอะ ก่อนที่จะมาชดใช้พวกฉันเก็บเงินไว้ซื้อยากินดีกว่าไหมคะ
เออจริงป้าพวกยาดมยาอมยาหม่องซื้อมาให้ครบเลยนะ
พวกหนูไม่ต้องเป็นห่วงหรอกถ้าป้าได้งานจากการเสนองานนี้ป้าก็จะมีเงินก้อน
ฮะ อะไรนะป้า เมื่อกี้ป้าพูดว่าอะไรนะ
ป้าจะมาเสนองานที่บริษัท แอล เค ที
จ้า ป้ามีบริษัทเป็นของตัวเองส่วนผักพวกนี้ป้าขายเป็นงานเสริมเฉยๆ
โห ขยันจังเลยค่ะป้า หนูจะเอาป้าเป็นไอดอลเลยค่ะ
ป้าหนูไม่ได้พูดตัดกำลังใจคนแก่นะแต่แก่ๆอย่างป้าไม่ต้องมาเสนองานหรอกเก็บแรงไว้เถอะป้าหนูเป็นห่วง
จริงป้าเดี๋ยวได้เห็นฉันได้งานขึ้นมาแล้วเป็นลมเป็นแล้งเนี่ยไม่มีใครช่วยป้านะ นอกจากยายผู้หญิงคนนี้
ป้าคะ ป้าไม่ต้องไปใส่ใจหรอกค่ะ หนูเชื่อ ว่าบริษัทนี้มีมาตรฐานการทำงานมากพอ เขาคงไม่เลือกคนที่วาจาเป็นพิษแล้วก็จิตใจหยาบกระด้างหรอกค่ะ
เดี๋ยวแกก็รู้ว่าเขาจะเลือกฉันไหม นี่นาย นายจะร่วมมือกับฉันไหม
ร่วมมือ ร่วมมืออะไรเหรอ
ก็ถ้าบริษัทนายร่วมกับบริษัทฉันในการเสนองานครั้งนี้ power ในการเสนองานมันก็จะยิ่งใหญ่บริษัทอื่นก็จะพ่ายแพ้อย่างน่าสงสาร
แต่แบบนั้นเขาเรียกว่าโกงนะลูกมันเอาเปรียบบริษัทอื่นเขานะ
จริงค่ะ กฎทางบริษัทเขาก็แจ้งไว้ชัดเจนว่าหนึ่งคนต่อหนึ่งบริษัทเท่านั้น
แล้วไงใครแคร์สมัยนี้เขาก็โกงกันทั้งนั้นแหละ
ถูกเพราะถ้าไม่โกงเขาก็ไม่รวยสิ
พวกหนูป้าเตือนด้วยความหวังดีนะความซื่อสัตย์สุจริตมันเป็นพื้นฐานของคนดีพวกหนูควรมีกันไว้บ้างนะลูกอย่าโกงใครเลยการโกงไม่เคยทำให้ใครเจริญนะลูก
ป้าไม่ใช่แม่ฉันไม่ต้องมาสอนเพราะฉันจะโกง
แล้วก็จะโกงแบบไม่ให้ใครจับได้ด้วย
ได้ค่ะคุณจิรายุ ค่ะ สวัสดีค่ะ
เอ่อ
อ้าวสวัสดีค่ะเลขาวัน
สวัสดีครับเอ่อ ขอโทษด้วยนะครับที่เสียมารยาท แต่ว่านี่มันจะสามชั่วโมงแล้วท่านประธานยังไม่มาอีกเหรอครับ หรือว่าลืมเหรอครับ
นั่นสิคะ หรือว่าท่านติดประชุมเลยมาพิจารณาการเสนองานของเราไม่ได้
ไม่หรอกค่ะ ท่านไม่ได้ติดประชุม แล้วท่านก็ไม่ได้ลืมด้วย
อ้าว แล้วท่านไปไหนล่ะคะ
ไม่ได้ไปไหนหรอกค่ะ ท่านประธานก็อยู่กับพวกคุณที่นี่ตั้งแต่แรกไงคะ เปิดเผยตัวตนได้แล้วค่ะท่านประธาน
ไงจ๊ะเซอร์ไพรส์ไหม ฉันจุ๋มจิตรชื่นฤทัยเจ้าของบริษัท แอล เค ที
เจ้าของบริษัท แอล เค ที
คนที่จะพิจารณางานของเรา โอ้
ใช่ ป้าขายผักคนนี้แหละที่จะเป็นคนตัดสินงานพวกเธอ
เออท่านประธานหลอกพวกเราแบบนี้ทำไมคะ
ใช่ครับจะจะไม่ขายผักทำไม
ที่ฉันทำแบบนั้นเพราะฉันอยากให้ของขวัญผู้ร่วมโปรเจกต์ นี่หนู
คะท่านประธาน
หยิบกระหล่ำปีมาแกะดูสิว่าข้างในมีอะไร
เออ ค่ะ ทองคำแท่ง
ใช่จ้ะ เก็บไว้นะฉันให้ คุณวัน
คะท่านประธาน
ฉันขอเลือกบริษัทของแม่หนูคนนี้ ส่วนบริษัทอื่นเชิญกลับให้หมด
ได้ค่ะท่านประธาน เชิญค่ะคุณฝน คุณปีเตอร์ คุณไม่ใช่ผู้ถูกเลือก
โอ้ยโถ่เว้ยฉันยังไม่ทันได้เสนองานเลย
ฉันน่าจะเก็บกระหล่ำปีนี้ไว้ตั้งแต่แรกจะได้มีเงินไปทำทุนโอ๊ย
ยินดีด้วยนะจ๊ะ
ยินดีด้วยนะคะคุณลูกหมู
ขอบคุณนะคะท่านประธาน ขอบคุณนะคะเลขาวัน
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้หรอก